ย้อนรอยอดีตถึงปัจจุบันสู่อนาคต สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา โอ เวค Innovation Award สองพันยี่สิบห้า เกิดจากความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาอาชีวศึกษา ให้เกิดเป็นรูปธรรม และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงประกาศนโยบายให้สถานศึกษาในสังกัด ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา รู้จักค้นคว้า ประดิษฐ์ ทดลอง มีความคิดริเริ่ม พัฒนาผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นเครื่องมือ และอุปกรณ์ใหม่ๆขึ้นมา และนำมาจัดประกวดเพื่อคัดเลือกสิ่งประดิษฐ์ที่มีความเป็นเลิศในแต่ละปี ครั้งแรก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภายใต้ชื่อ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีแรกที่คณะผู้บริหาร ครู นักเรียน นักศึกษา และผู้เข้าร่วมงานทุกคน มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เสด็จทรงประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดอย่างต่อเนื่อง จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ สามสิบห้า ดำเนินการประกวดภายใต้ชื่อ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา โอ เวค Innovation Award สองพันยี่สิบห้า เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม พร้อมขับเคลื่อนนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อสนับสนุนการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน สู่การปฏิบัติด้วย แปด วาระงาน พัฒนาอาชีวศึกษาในการมุ่งเน้น ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง สำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานตามวาระที่ สาม คือการยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง ด้านที่ สามจุดห้า การส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม การวิจัย และสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งมีการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติในการขับเคลื่อนนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ทั้ง ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศได้แก่ ภาคเหนือ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ภาคกลาง ณ ศูนย์การค้าเซียร์รังสิต จังหวัดปทุมธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช จังหวัดนครราชสีมา ภาคใต้ ณ หอประชุมอินทนิล วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการประกวดสิ่งประดิษฐ์ เจ็ด ประเภทได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร หรือเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ประเภทที่ สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ อุปกรณ์อัจฉริยะ ประเภทที่ สาม สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานสิ่งแวดล้อม ประเภทที่ สี่ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหาร ประเภทที่ ห้า สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ Healthcare ประเภทที่ หก สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ประเภทที่ เจ็ด สิ่งประดิษฐ์ประเภทกำหนดโจทย์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีออกแบบผลิตภัณฑ์แฟชั่นไทย Thai Fashion โดยการจัดงานสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา โอ เวค Innovation Award สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ร่วมกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแต่ละประเภท โดยแบ่งระดับรางวัลเป็น ระดับเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง ทั้งนี้ชิ้นงานที่ได้รับรางวัล Honor Award และรางวัล Special Prize แต่ละประเภทจะได้รับเงินสนับสนุนรางวัลละ หนึ่งแสน บาท สิ่งประดิษฐ์ทั้ง เจ็ด ประเภทเป็นนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ เพื่อให้ผู้เรียนอาชีวศึกษา มีสมรรถนะสูงตามความต้องการของสถานประกอบการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา พร้อมที่จะส่งเสริม ผลักดัน ให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตนเองในทุกด้าน ในการพัฒนาคนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่ว่าผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง